หลานเป็นมนมานค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซานี่ เบิ่งนั่นล่ะ คันไหม
คัน
คันมากเลยใช่ไหม
ใช่
ทายาอิหยังแป้งโยคีให้แล้วนี่
มันก็คันเหมือนเดิมอ่ะ
ก็คันเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็กินยาแก้แพ้ ก็กินแล้วเมื่อกี้ เอ๊ะ
มันดูดอย่าง
ดูข้างหลังสิ แฮงจ่อย
มันดูดอย่างแยะมากอ่ะ
เบิ่งหูก็เป็น คอก็เป็น
แต่ร้องไห้
มันเป็นชอบเป็นแต่เด็กไง เมื่อวานก็คันมือไข้มา มื้อนี้ขึ้นนำโตบาดนี้ มักเป็นแต่ยามมื้อแลง เอาหันทางนี้มาสิ ทางนู้น มันมีไหมนี่ เฮ้ย เป็นไปหมดอะโลด
มันเป็นบ้าน่ะ ไอ้ยามันเป็นบ้า
ร้อน อากาศร้อนหรือเปล่า
อากาศไม่ดี ย่าอยากให้ลูกนี้ไปแตกไว้ก็ได้อะ อยากให้ลูกนี้
เออ เดี๋ยวมันก็หาย เออ กินยาเดี๋ยวมันก็หายนะคะ